ปลากดเหลืองเนี่ยเขามีปัญหามีอุปสรรคในการเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีตายเลยเลี้ยงมาไม่มีตายสักตัวเลย
สองหมื่นตัวไม่ตายสักตัวเลย
เออไม่เห็นมีตายสักตัวเลย
สามเดือน
ครับสามเดือน
โอ้ตัวก็ใหญ่มากแล้วนะพี่
อ่าก็ดูแล้วน่าจะประมาณสักแปดตัวโลนะตอนนี้ประมาณแปดตัวโล
แปดตัวโล
แต่เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณสักสามตัวโล
สามตัวโลพี่ถึงจะขาย
ใช่ครับ
นอกจากอาหารสำเร็จรูปพี่ให้อาหารเสริมอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ได้ให้เลย อาหารสำเร็จรูปอย่างเดียวเลย ก็ไม่ได้ใช้อาหารเสริม ต้มยำครับอร่อยปิ้งย่างนะ ก็ได้ครับปิ้งย่างคลุกเกลือนิดนึง
ครับ
อร่อย
วันนี้เอาปลาขึ้นพี่พอใจไหม
ต้อง พอใจครับพอใจผลสำเร็จ
กับระยะเวลาสามเดือนเนี่ย
ครับใช่ครับ เดือนนี้โอเค ผลสำเร็จ <laughs> ครับผมบุญธรรมไม่วายมีครับ เป็นเกษตรกรบ้านสวายปรีงหมู่หกตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
พี่ครับช่วยบอกที่ไปที่มาหน่อยนะครับว่าไปยังไงมายังไงพี่ถึงได้มาเลี้ยงปลากด่ครับ
เอ อคืออาชีพผมเดิมเนี่ยผมเป็นช่างนะครับเป็นช่างทำระบบไฟฟ้าประปาอยู่กรุงเทพแต่นี้ก็เลยมีความคิดว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องเกษียณจากกรุงเทพมาต้องมาเป็นเกษตรกรอยู่ที่นี่เลยหาวิธีแนวทางเออจะทำเกษตรผสมผสานขุดสระเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับไว้ยามแก่เฒ่าได้ไว้เลี้ยงชีพเราตอนเราแก่อะไรเงี้ยนะครับคือคิดไว้แต่งงานแล้วก็เพิ่งจะได้บรรลุได้เวลาที่เราจะอิ่มตัวจากกรุงเทพอาชีพหลักเราก็จะมาอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยครับ
วันนี้ผมจะมาขอความรู้จากพี่นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลากดเหลือง
ครับก็ได้ครับก็คือเราจริงๆเราไม่ได้มีความรู้อะไรแต่ก็ดูทาง Google นะฮะดูนั่นนะศึกษาจากนั้นมาว่าเขาเรียนแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับเรื่องจากนั้นไป
ตอนนี้พี่เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วครับ
สามเดือนครับ
พี่มีปลากดเหลืองทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้
เอ่อสองหมื่นตัวครับ
สองหมื่นตัว
ครับสองหมื่นตัวนะครับ
พี่ได้พันมาตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละแปดสิบตังค์
ก็ไม่แพงนะครับ
ครับไม่แพงตอนนั้นก็ถูกอยู่
บ่อขนาดเท่าไหร่ครับ
บ่อขนาดยี่สิบคูณสามสิบเมตร
แล้วส่วนลึกล่ะครับ
ลึกสามเมตรครึ่ง
พี่ครับบ่อตัวนี้เป็นบ่อเก่าหรือบ่อใหม่ครับ
นี่บ่อเก่าครับบ่อเก่าสามปีครับ
พี่มีวิธีการเตรียมบ่อยังไงครับ
ตอนแรกก็คือทำความสะอาดบ่อให้เรียบร้อยคือ ก่อนจะใส่น้ำก็คือเอาพวกปูนขาวมาโรยกันพวกอะไรต่างๆนะนะเกลือลงเชื้อราเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำลง
โรยปูนขาวนี่พี่โรยไว้กี่วันครับ
โรยไว้สิบสี่วันโรยจนแห้งแล้วก็พอแห้งแล้วก็เอาน้ำลง
บ่อขนาดนี้พี่ใช้ปูนขาวเยอะไหมครับ
เออสองกระสอบสี่สิบโลสี่โลก็พอแล้ว
ในส่วนของปลามีปลาอื่นปนอยู่ไหมครับตอนนั้น
อ่าตอนนี้มีปนอยู่พวกปลานิล
พวกปลานิล
เออเอาปลานิลมาลงด้วยให้ปลานิลมันกินพวกขี้ของปลากดต่ออีกทีหนึ่ง
ปลากดเหลืองก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่อาศัยกันได้ลองดูก็คือมันอาศัยซึ่งกันและกันได้ไม่เป็นไรไม่ไม่กัดกัน
พี่ให้อาหารเขากินยังไงครับ
อาหารกินสองมื้อเช้าเย็น
เป็นอาหารกระสอบใช่ไหมพี่
อ่าเป็นทางกระสอบอันสำเร็จรูปมายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยไม่ได้เอาเอาสิบห้าสิบห้ามันน้อยไป ยี่สิบห้าเลยก็ได้ใหญ่ประมาณนั้น
สองมื้อนี่ให้ปริมาณเยอะเท่าไหร่ครับ
มือหนึ่งประมาณแปดโล
นอกจากอาหารสำเร็จรูปพี่ให้อาหารเสริมอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ได้ให้เลยอาหารสำเร็จรูปอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ใช้อาหารเสริม
พี่ครับหัวอาหารเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหมดเยอะไหม
เยอะไหมเยอะหมดไหมถ้ามันมีทั้งปลานิลด้วยปลาดุกด้วยก็ตกเดือนหนึ่งเกือบสองหมื่นครับ
เฉพาะปลากดเหลืองเนี่ยหมดประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ปลากดอันนี้ผมไม่ได้แยกเราคิดเป็นเดือนต่อตั้งทั้งปลากดทั้งปลาดุกปลานิลอะไรเงี้ยรวมหมดเลยไงประมาณสองหมื่น
เพราะว่าปลาของพี่บุญธรรมนี่มีหลายปลา
ครับมี
นอกจากปลากดเหลืองตอนนี้นอกเรื่องหน่อยพี่มีปลาอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีปลานิล มีปลานิลแล้วก็ปลาดุกแล้วก็ปลาหมอนะมีมีมีสี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์
ครับผม
อย่างละ
อย่างละสองหมื่น
โอ้โหไม่ธรรมดา
แต่ปลานิลนี่จะเยอะหน่อยสามหมื่นตัว ครับผมบ่อใหญ่ นะครับ
ตอนนี้พี่เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วครับ
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับสามเดือน
โอ้โหตัวก็ใหญ่มากแล้วนะพี่
ก็ก็ดูแล้วน่าจะประมาณสักแปดตัวโลนะตอนนี้ประมาณแปดตัวโล
แปดตัวโล
แต่เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณสักสามตัวโล
สามตัวโลพี่ถึงจะขาย
ใช่ครับ
คาดว่าจะขายโลละกี่บาทครับ
อันนี้ยังไม่ตั้งราคาครับ <laughs> ยังไม่ตั้งราคาเดินตอนตอนที่จะขายก่อนว่าก็ดูราคาตลาดอีกทีหนึ่ง ว่าเขาปล่อยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ปลากดเหลืองเนี่ยเขามีปัญหามีอุปสรรคในการเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีตายเลยเลี้ยงมาไม่มีตายสักตัวเลย
สองหมื่นตัวไม่ตายสักตัวเลย
เออไม่เห็นมีตายสักตัวเลย
โอ้โห
หรือมันจมอยู่ในน้ำหรือเปล่าแต่ถ้าตายมันต้องลอยแต่มันไม่เห็นมีอุปสรรคก็คือพวกนกนะครับต้องระวังนกนิดนึงพวกนกกระยางอะไรพวกนี้แต่เยอะต้องต้องต้องระวังดูแลต้องไล่มัน
พี่ครับพี่เลี้ยงมาสามเดือนเนี่ย
ครับ
มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ้างหรือเปล่าครับ
เอายังไม่มีไม่มี
แล้วน้ำก็ไม่มีเน่าเสีย
ครับเรื่องน้ำก็ยังเห็นว่าไม่เสียครับเราเอาขี้วัวมาลงกันเลยน้ำมันดีมันมีจุลินทรีย์เยอะปลามันจะโตเร็วนะครับ
ถ้าเป็นปลากดเนี่ยเมนูแนะนำของพี่เลยน่าจะเป็นอะไรดีครับ
ต้มยำครับอร่อยปิ้งย่างนะ ก็ได้ครับปิ้งย่างคลุกเกลือนิดนึง
ครับ
อร่อย
วันนี้เอาปลาขึ้นพี่พอใจไหม
ต้อง พอใจครับพอใจผลสำเร็จ
กับระยะเวลาสามเดือนเนี่ย
ครับใช่ครับเดือนนี้โอเค ผลสำเร็จ <laughs> สำเร็จครับ
ถ้าพี่น้องของเราดูคลิปนี้แล้วมันมีการขาดตกบกพร่อง
ครับ
พี่น้องของเราอยากเข้ามาศึกษาหาความรู้กับพี่พี่ยินดีไหมครับ
ยินดีครับยินดีมาเลยครับ
ผมจะขอเบอร์โทรศัพท์ถามทางได้ไหม
ได้ครับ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 
ขอเบอร์เลยครับพี่
ศูนย์หกสี่ สามหกเก้าแปดเจ็ดเก้าหนึ่ง ครับผมติดต่อได้ตลอดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมไม่เคยปิด
ตีสองโทรได้ไหมพี่
ได้หมดถ้าถ้ามันตื่นนะถ้าตอนโทรมาเราตื่นแต่ก็รับได้
ถ้าไม่ตื่นก็ยกยอดไปเป็นวันรุ่งขึ้น
<laughs> ฝากข้อความได้ครับจะโทรกลับทางไลน์ก็ได้ครับไลน์ก็เบอร์เดียวกัน
ไลน์ก็เบอร์นี้
ครับแชทไลน์ได้เลยครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่บุญธรรมมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม